กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Never Nun นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม พับจี เซิร์ฟเบต้านะครับ ก็ patch ที่จะถึงนะครับ patch ที่รอการอัปเดตนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟเบต้านะครับ ได้ทดลองเล่นก่อนนะครับ ก็เป็นของเซิร์ฟไทยนะครับ ก็อีโมจิเข้ามานะครับ เป็นไง การแสดงท่าทางนะครับ แล้วก็มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็เข้ามาใน patch ที่จะถึงนี้นะครับ อ่านะครับ ก็ไม่เหมือนเซิร์ฟจีนนะ เซิร์ฟจีนต้องรอ patch ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แต่ของไทย patch ศูนย์จุดหก ก็มี การแสดงท่าทางเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ามีแค่สองอันเองนะครับ อ่านะครับ ก็ หลักๆเลยก็คือมุมมองที่หนึ่งเข้ามานะครับ อ่าสำหรับคนที่รอก็ได้เล่นกันสักทีเนาะ มุมมองที่หนึ่งเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปทดลองกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ อ่า มุมมองนี้น่าเล่นนะครับ ก็ตอนที่ผมเอ่ออัดคลิปนะครับ ก็เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ดูดิล่อนจ้อนกันทุกคนเลย แก๊งล่อนจ้อนเบต้านะครับแต่แก๊งเบต้าล่อนจ้อนนี่ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ปรับการ ปุ่มยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาเข้ามาทดลองเฉยๆนะครับ ดูดิโอ้โห โปกันทุกคนเลย <laughs> มึงยังโดดอีกนะอ่าเนี่ยมันแสดงท่าทางให้ได้นะ นี่ส่งตูดไปเลย จุ๊บเด นะครับ จุ๊บอ่ะแน่แน่มึงมึงไอสัตว์เล่นเดี๋ยวกู แน่ทักทายเดี๋ยวจุ๊บอ่ะส่งจุ๊บไปจุ๊บ <laughs> จุ๊บ จุ๊บเออนะครับ ก็ตัวละครเป็นตัวผู้หญิงนะครับ มึงไว้บ่ายเลยอ่ะสวัสดีเพื่อน สวัสดี อันนี้โบกมือนี่เราไม่เห็นนะครับ แต่ว่าอันนี้เราเห็น เพราะมันเป็นมุมมุมมองบุคคลที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเรา ติดตามเขาไปนะครับ มาเล่น มาลองทดลองเฉยๆนะครับ อาจจะเล่นไม่จบเนาะ เข้าเข้ามาดูอะไรแบบ เข้ามาดูอะไรในแผนที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่นะครับ อ่ะ ตามเข้าไป ก็เข้ามาดูเมืองมาดูว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่นะครับ โอ้ยตรงนั้นมีคนบินด้วย อ่ะ ตอนนี้ก็ตามเพื่อนอยู่นะครับ ผมว่าเราบินเองดีกว่า บินบินเองจะตามเขาไปนะครับ ก็มันยังมีการสอนสอนแนะนำการบังคับอยู่เลยนะครับ <laughs> ก็เซิร์ฟเบต้ามันจะเหมือนกับให้สมัครตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มาดูกันว่าพวกนี้จะช่ำชองหรือไม่ มึงลงตรงไหนกันวะนะ กลางๆไปเลยเบ้เรามันผู้เล่นในตำนาน มีคนหรือไม่นะครับ เหมือนจะโล่งโจ้งนะครับ โล่งโจ้งนะฮะ อ่ะกูจองบ้านนี้แล้วกันนะสีเขียว ฮึบ อ่า ลงแล้วนี่นะครับ มุมมองที่หนึ่งเลยนะครับ ส่งจุ๊บไปทีจุ๊บเต ดูเหมือนว่ากระจกยังไม่ยังไม่มานะครับ แต่เซิร์ฟจีน patch ไอ้นี่มาแล้วนะ ศูนย์จุดหก อะไรเนี่ยมาแล้วนะครับ อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เก็บปืนนี่โหย อันนี้เป็นของเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ว่าเบต้านะครับ patch ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ย test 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 หน่อยโอ้ยปืนโคตรสวยอะ สวยมากเลยครับ ตอนนี้เราล่อนจ้อนนะครับ ไม่มีเสื้อใส่ใส่สักหน่อยไหม เนี่ยเราเป็นผู้หญิงด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ไป แล้วนั่นยังโดดร่มอยู่เลยวะ <laughs> สงสัยมาทดลองเพลินไปหน่อยเนี่ยครับลืมลงเครื่อง มาดูเพื่อนเรานะครับว่าเป็นยังไง แหมก็ประมาณนี้แล้วดูดิถือหน้าไม้ด้วย เฮ้ยปืนดีมึงไม่เอาอ่ะ ดี พี เปลี่ยนกระสุนที เป็นชาติ โอ้ยดูดิ ดูปืนจันเข้าหมายังสวยอ่ะ <laughs> ก็นี้ก็พาเดินชมเมืองนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วมาดูการตั้งค่ากันนะครับ การตั้งค่ามันเหมือนจะ อันนี้ก็คือแบบ มุมมองเนี่ย มุมมองของบุคคลที่หนึ่งนะครับเนี่ยเห็นปะ อันนี้เป็นการปรับของมุมมองบุคคลที่หนึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับความเร็วอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่า อันนี้ก็มีการตั้งค่ามีอะไรเข้ามาใหม่ไหม อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือกราฟิกนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละนะครับ กราฟิกมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า อ่ะ มาดูกันนะ ไม่มีใครให้ยิงเลย อ่ะได้ไงเจอคนแล้วเว้ย เอาดิ เอาดิ ฮัลโหล เนี่ยล่วงไปแล้ว นี่นะครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับ แล้วโยกหัวมันไปไหนวะ ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยเนี่ย ยิงเลยครับ ยิงเลย โอเค เดี๋ยวตั้งค่าโยกหัวก่อนไหม อันไหนวะ ลืม เฮ้ย ใครยิง โอ้ โอ้โห โอ้โห กระสุนหมดเหรอ นี่แน่ ล่วงซะ นะครับ ล่วงไปให้หมด มีอีกไหมเพื่อน นะครับ กำลังจะตั้งค่าโยกหัวเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ต้องโดน ไอ้พวกนี้ไม่ไหวเลย มาทำอะไรเรา โอเค ปล้นแป้งเลย ของไม่ค่อยมีนะครับ โอเค ได้ปืนสกาแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแผนที่ของมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ โอ้ย มีจุ๊บสไนด้วย ก็คือแมป แมปนี้เล่นได้เฉพาะ มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ มุมมองบุคคลที่สามก็ปรับไม่ได้ แต่แพทที่จะถึงเนี้ย เออ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ แพทที่จะถึงก็คือเราเล่น เล่นด่านธรรมดาใช่ปะ เราก็ปรับมุมมองที่หนึ่งได้นะ เนี่ยนะครับ หรือว่าเราจะไม่เล่นมุมมองที่หนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย ก็คืออันนี้มันเฉพาะมุมมองที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเราไปเล่นโหมดปกติใช่ปะมันก็สามารถปรับมาเป็นแบบนี้ได้ แล้วก็ปรับคืนได้นะครับ แต่โหมดนี้ปรับคืนเป็นมุมมองบุคคลที่สามไม่ได้ อ่านะครับ <laughs> พูดไปแล้วพูดมาเริ่มงงแล้วนะครับ หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ ก็มาให้ดูวิวมาดูอะไรอย่างงี้เนาะ ปุ๊บปุ๊บอ่ะเก็บมา เพื่อนเราตายไปแล้วตรงนั้น อ่าเดี๋ยวมาดูการขับรถก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ถ้าถ้าเหมือนเซิร์ฟจีนมันก็จะเป็นแบบว่า มุมมองบุคคลที่สามอยู่นะครับ เขายังไม่อัปเดตให้แบบ เวลาขับรถอะ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ เออ อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองขับรถไปชนเพื่อนดูนะครับ เห็นมีคนบอกว่าชนเพื่อนไม่เป็นไรนะครับ เวลาขับรถ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ชินเลยว่ะ ปรับก่อน เนี่ย ถ้าเพื่อนเป็นไรผมก็ต้องขอโทษเขานะครับ <laughs> เออ นะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะ อันนี้แค่มา test นะครับว่าถ้าชนเพื่อนจะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอัปเดตใหม่มันเกรียนเกรียนไม่ได้นะสำหรับใครที่จะเกรียน เกรียนเพื่อนหรือเกรียนใครอย่างเงี้ย ก็รีบเกรียนนะครับ patch เก่าเนี่ย <laughs> ก็รีบเกรียน patch ใหม่คุณเกรียนไม่ได้แน่นอนนะครับ อ่า มาดูกันว่า จะมีใครให้เราทับไหม เอาบีบแตรเรียกสักหน่อยเว้ย เอ้ย มาพี่ไปรับแล้วไอ้น้อง <laughs> ขึ้นรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยมีใครเชื่อฟังกูบ้างไหมเนี่ยมัวแต่ฟาร์ม นี่มันเอ้ย ใครยิงวะ มาเพื่อนขึ้นรถแล้ว <laughs> หลอกให้เขาขึ้นรถนะครับ ชนแม่งเลยอ้าว ชนไม่ได้มันไม่ให้ชนนะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นไรบ้างนะ มาเด้ขอชนสักทีสองทีจะเป็นไรไป
Let's go!
ลองแกล้งจอดนะแกล้งจอดแล้วชนแม่งเลย แบะไม่เป็นไรดิไม่เป็นไรเลยนะเลือดไม่ลดเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะ เนี่ยที่จริงผมไม่โหดร้ายขนาดนี้นะครับ เห็นป่ะไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนขึ้นรถเร็ว <laughs> แม่งไม่ขึ้นกันเลยเดี๋ยวลองให้เพื่อนขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองให้เพื่อนขึ้นแล้วเรา เดี๋ยวเราเราขึ้นบนรถดูนะครับ เพราะว่าถ้ามันชนไม่เป็นไรเราก็เกาะรถแบบนี้ได้เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมีคนมีคน มีคนมีคนเพื่อนชนแม่งเลย <laughs> ชนไม่เป็นไรนะโอ้ยเพียบเลยเพียบเลย เออยิงไปเลยครับมุมมองบุคคลที่หนึ่ง โอ้กัดไปที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ร่วง คือชนเพื่อนไม่เป็นไรก็แจ๋ว เอ้ย จะจะจะไม่เอาปืนนั้น ชนเพื่อนไม่เป็นไรก็ดีนะ สำหรับคนที่แบบ โอ้ก่อสาม คนที่ไม่ชอบ ชอบโดนเกรียนไปคนเดียวอย่างเงี้ย โดนปล้นของเห็นบ่นกันนะครับว่า เอ้ย ใครยิงเราวะ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอเค ล่วงไปแล้วเพื่อน ไป ขึ้นรถ Get in the car อ่ะ เดี๋ยวเราลองให้เพื่อนชนเราแล้วเราขี่ไปตรงนี้ได้ปะ รถมันต้องต่ำกว่านี้ เอ้ย เดี๋ยวพาเพื่อนไปหารถที่ดีๆกว่านี้ก่อน รถต่ำๆกว่านี้นะครับ โอ้ยมีคนเดินมาเพียบเลยนะครับ ไป เอ้ย เดี๋ยวเอาอีกคันหนึ่งมารับเพื่อนดีกว่า ไปหานะครับ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนขับดูนะครับ เพื่อนต่างชาตินะครับ เลี้ยวขวาหน้ารถ อ่ารถคันนี้ เดี๋ยวลองคันนี้ดูนะครับ ฟึบ โอ้ยเจ็บตัว โอเค เดี๋ยวผมจะลองนอนบนรถดูนะ ให้เพื่อนไปนะ ดูดีว่าไหนๆเพื่อนก็ชนเราไม่ตายใช่ปะ เวลาแบบ เออ อ่าไปเพื่อน แหมเดี๋ยวนอน กูนอนหน้ารถเลย เออ นอนหน้ารถเลยนะครับ แน่ไปได้นะครับ เราโดนชนไม่เป็นไรไง แน่ไปไงแพทใหม่เราสามารถนั่งแบบนี้ได้นะ อ่ะจับ แล้วทำไมเลื่อนรถอะฮัลโหล โอ๊ย <laughs> มึงจะฆ่ากูเหรอ เดี๋ยว เนี่ย ไม่เป็นไรแต่เหมือนจะตกหลุม ตกหลุมเราอาจจะตายได้นะ เอา เอา เพื่อน เพื่อน <laughs> เพื่อน ตกหลุม เหมือนจะแบบ ก็นั่งได้บางช่วงนะครับ แบบเรียบๆอะ <laughs> ตกหลุมคือตายเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว โห เพื่อนแม่งเหี้ยจริงๆเลย เพื่อนปั๊มยาก่อน โอ้ยมันให้กระสุนด้วย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการรีวิวสำหรับแพทที่จะถึงของไทยนะครับ เรามีอะไรมาใหม่ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ย โอเค เพื่อนกูนั่งดีๆก็ได้ <laughs> กูนั่งดีๆก็ อ่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับอันนี้ก็คือเซิร์ฟเบต้าเซิร์ฟไทยนะครับ ที่จะเข้ามาอัปเดตเข้ามานะครับ ก็รออัปเดตเนาะสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับ ก็น่าจะไม่เกินเดือนนี้น่าจะ น่าจะอัปเดตแล้วนะครับสำหรับ patch นี้นะ แพท แพท ศูนย์จุดหกจุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ นี่แหละนะครับ อ่า แพทที่จะถึงนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะ